สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครูไมค์สอนออนไลน์นะคะใน EP 2 หลังจากที่เราได้ทำการสร้างเพจไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาตั้งค่าเพจของเราให้มีความสมบูรณ์นะคะ ที่จะสามารถใช้งานได้แล้วก็ใช้นะคะ เปิดหน้าร้านขายของออนไลน์ได้เลยนะคะ ก็ยังไงขอให้ทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ให้กับครูไมค์ด้วยนะคะค่ะ หลังจากที่เราสร้างเพจเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปทำการตั้งค่ากันได้เลยค่ะ นะคะ ก็มาเจอกันกับ EP 2 นะคะ ค่ะสำหรับก่อนอื่นเลย เราจะเข้าไปที่หน้า Facebook ส่วนตัวของเรานะคะ เรากดไปที่โปรไฟล์ของเรานะคะสำหรับโปรไฟล์ของครูไมค์นะคะ ก็คือละไมสายแก้วนะคะ ทุกท่านสามารถที่จะกดติดตามหรือว่าขอแอดไปเป็นเพื่อนกันได้เลยนะคะ ยินดีมากๆเลยค่ะ เพื่อแบ่งปันเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการทำออนไลน์นะคะซึ่งกันและกันได้เลยนะคะ ยินดีมากๆเลยค่ะนะคะ เราก็กดเข้าไปที่โปรไฟล์ของเรานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาอยู่ที่หน้านี้นะคะ ที่ขีด3ขีดนะคะ และก็จะขึ้นคำว่าเพจนะคะ ถ้าหากว่าใครนะคะที่ สร้างเพจไว้เรียบร้อยแล้ว มันก็จะบอกว่าเพจของเรามีจำนวนเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าหากว่าท่านใดนะคะที่ยังไม่มีการสร้างเพจมันก็จะขึ้นเป็นธงสีส้มๆแบบนี้เลยนะคะ ก็นะคะเราก็จะเห็นธงตัวนี้เราก็สามารถที่จะกดเข้าไปที่เพจของเราได้เลยค่ะ หลังจากที่เรากดเข้าไปเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเลือกเพจนะคะ เราก็จะเลือกเพจนะคะ เพจนี้ที่ครูไม้ได้สร้างไว้นะคะ ก็คือเป็นเพจของกาแฟนะคะ กาแฟเกรดพรีเมียมนะคะ รับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะคะ ซึ่งเป็นกาแฟที่นะคะไม่มีน้ำตาล แล้วก็ไม่มีไขมันทรานนะคะ ช่วยในเรื่องของการ detox block burn build boost นะคะ ซึ่งเป็นกาแฟที่เหมาะสำหรับคนยุคใหม่แล้วก็รักสุขภาพนะคะ ไม่มีน้ำตาลช่วยลดหุ่นได้เลย นะคะ หลังจากที่เราเข้ามาที่ เพจของเราเรียบร้อยแล้ว ทุกท่านจะเห็นว่ามันจะมีนะคะ ฟันเฟืองอยู่ด้านขวามือนะคะ ฟันเฟืองอยู่ที่ด้านขวามือนะคะ ไปที่การตั้งค่าได้เลยค่ะ เราก็กดเข้าไปที่การตั้งค่าค่ะ หลังจากที่เรากดเข้าไปเรื่องของการตั้งค่าแล้ว เราจะเห็นเมนูต่างๆ ใช่ไหมคะ ทั่วไปข้อมูลเพจ การรับส่งข้อความ การแจ้งเตือนบทบาทในเพจนะคะ ตัวนี้ก็จะมีเมนูต่างๆเลยนะคะ ส่วนเมนูที่เราจะมาตั้งค่าในวันนี้ก็คือข้อมูลเพจนะคะ จะเป็น รายละเอียดต่างๆของเพจของเราเลย เราก็กดเข้าไปเลยนะคะ พอกดเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกท่านก็จะมาที่หน้านี้นะคะ มาเจอชื่อของเพจเรา เราก็มาดูว่าเพจของเรามันชื่อถูกไหมนะคะ กาแฟ นะคะ ชื่อสินค้าของเราคืออะไรนะคะ แล้วก็มีสรรพคุณมีคุณลักษณะที่ดีเด่นยังไง มากกว่าเพจหรือว่าสินค้าของคนอื่นนะคะ ที่จะทำให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อสินค้าของเรา กาแฟ เกรดพรีเมียม รับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะตามด้วยนะคะ หมวดหมู่ ตัวนี้เราได้กำหนดไว้ตั้งแต่รอบแรกแล้วนะคะ หมวดหมู่ ตัวนี้นะคะเราต้องกำหนดให้มันสัมพันธ์กับสิ่งที่เราขายนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่เราขายเช่น ถ้าหากว่าทุกท่านขายส้มตำนะคะ เราก็บอกว่าเป็นร้านอาหาร ถ้าหากว่าเรานะคะขายน้ำปั่นนะคะ เราก็จะบอกว่าอาหารและเครื่องดื่มนะคะ แต่ถ้าหากว่าท่านใดนะคะ อาจจะเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอาหารเสริมวิตามินนะคะ เราก็บอกว่าวิตามินอาหารเสริม ถ้าหากเป็นในเรื่องของสปาขัดผิวนะคะ เราก็บอกว่า ความงามนะคะ ความงามสุขภาพและความงามนะคะ เราสามารถที่จะพิมพ์ในหมวดหมู่นี้ได้เลยนะคะ Facebook ก็จะกำหนดขึ้นมาให้เราเลย เราก็กดติ๊กเลือกได้เลยว่าสินค้าของเรานะคะ มันตรงกับหมวดหมู่ไหนนะคะหลังจากนั้นนะคะ เราก็มาดูว่าโปรไฟล์นะคะ ภาพโปรไฟล์ของเราก็คือตัวนี้นะคะ เราได้ทำการอัพภาพแล้วหรือไม่นะคะ แล้วก็หน้าปกตัวนี้แนะนำว่าเป็นนะคะ ขนาดสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะเราก็กดถัดไปได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเข้ามาสู่คำว่านะคะ เมนูเว็บไซต์ เว็บไซต์ตัวนี้นะคะ ถ้าหากว่าเราขายของอาจจะขายของธรรมดา เช่น ร้านขายของชำ ส้มตำนะคะ ลูกชิ้นทอด หรือว่าน้ำปั่นนะคะ เหล่านี้อาจจะไม่มีเว็บไซต์นะคะ เราก็กดเข้าไปแล้วเราก็ติ๊กนะคะ ขีดถูกก็คือเว็บไซต์เราไม่มีนะคะ เพจของเราไม่มีเว็บไซต์ นะคะ เราก็กดขีดถูกแล้วก็บันทึกได้เลยนะคะ ส่วนคำอธิบายเพิ่มคำอธิบายอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของเพจเรานะคะ ว่าสินค้าของเราขายอะไรมีลักษณะยังไงบ้างนะคะ เช่นครูไม้นะคะ ขายกาแฟเพื่อสุขภาพเกรดพรีเมียม ไม่มีกากน้ำตาล รสชาติดีหอมอร่อยกลมกล่อมสดชื่นนะคะ อันนี้เราก็จะบอกสรรพคุณ เช่นถ้าหากว่านะคะ ทุกท่านหลายท่านอาจจะขายนะคะ ส้มตำนะคะ เราอาจจะบอกว่า ส้มตำ อร่อยแซ่บเวอร์นะคะ บริการถึงที่สั่งได้เลย หรือว่าเราอาจจะบอกว่า ต้นอ่อนเมล็ดทานตะวัน นะคะปลูกเองปลอดสารพิษนะคะหรือว่าจะเป็นนะคะผักนะคะผักปลอดสารพิษปลูกเองนะคะสดใหม่นะคะจากสวนเราก็อาจจะอธิบายบอกไว้ประมาณนี้นะคะว่าสินค้าของเราหรือว่าสิ่งที่เราขายอยู่นะคะมีจุดเด่นมีข้อดีอย่างไรที่จะทำให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อสินค้าของเรานะคะ เราก็ต่อไปเลยทีนี้เราจะมาดูว่าหมายเลขโทรศัพท์ของเรานะคะตัวนี้นะคะก็จะเป็นนะคะ สามเหลี่ยมเล็กๆตัวนี้เราจิ้มเข้าไปเลยนะคะตัวนี้มันจะมีประเทศต่างๆนะคะเราก็ต้องเลือกประเทศไทยนะคะซึ่งจะอยู่ด้านล่างๆเลยนะคะเราก็กดคลิกที่ประเทศไทยนะคะเสร็จแล้วมันจะขึ้นที่ บวก66นะคะ และเราก็เติมหมายเลขของเราเข้าไปเลยนะคะเสร็จแล้วเราก็ทำการบันทึกนะคะให้เรียบร้อยนะคะบันทึกให้เรียบร้อยถ้าหากว่าเพจของเราไม่มีเบอร์โทรศัพท์นะคะมันก็จะขาดความน่าเชื่อถือนะคะลูกค้าก็อาจจะบอกว่าเพจของเราเป็นเพจปลอมหรือว่าไม่สามารถติดต่อได้นะคะถ้าหากว่าลูกค้าสนใจในสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ หลังจากนั้นนะคะข้อมูลต่อไปก็คือจะเป็นข้อมูลของ Gmail อีเมลนะคะตัวนี้เราก็สามารถที่จะใช้นะคะตัว Gmail นะคะที่เราใช้อยู่ประจำได้เลยนะคะ ถ้าหากท่านใดที่ยังไม่มีก็สามารถที่จะไปสมัครได้เลยนะคะเสร็จแล้วเราก็กดนะคะถัดไปหรือว่าท่านใดที่ไม่มีอีเมล Gmail นะคะเราก็สามารถติ๊กถูกตรงนี้ได้เลยบอกว่าเพจของฉันไม่มีอีเมลนะคะ ต่อไปนะคะเมนูต่อไปเราจะมาเลือกปุ่มนะคะปุ่มของเพจของเราหลายท่านก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างนะคะตรงเมนูนี้นะคะบางท่านอาจจะบอกว่าโทรเลยติดต่อเราส่งข้อความอีเมลนะคะหรือว่าใช้แอปเล่นเกมลงทะเบียนนะคะตัวนี้แนะนำว่าให้ทุกท่านนะคะเลือกที่เมนูนะคะส่งข้อความเพราะว่าในการที่เราสร้างเพจนะคะลูกค้าเป็นไปได้น้อยมากที่จะโทรหาเราติดต่อเรานะคะหรือว่าส่งอีเมลหาเราหรือว่าติดตามเรานะคะให้เราเลือกติ๊กที่เมนูส่งข้อความนะคะเมนูส่งข้อความและเราก็กด นะคะเรียบร้อยตกลงนะคะค่ะหลังจากนั้นเราจะมาอัปเดตเวลาทำการนะคะ บางท่านอาจจะเลือกว่าไม่มีเวลาทำการนะคะ ผู้ชมจะไม่เห็นเวลาทำการบนเพจนี้อันนี้ก็นะคะถ้าหากเป็นไปได้ถ้าหากว่าเรานะคะมีสินค้าหรือว่าเราเป็นแอดมินเองที่เป็นสินค้าที่เราอาจจะไม่ได้มีการผลิตช่วงระยะเวลาเราก็สามารถที่จะเปิดได้ตลอดเวลาเลยนะคะลูกค้าสามารถทักซื้อสินค้าผลิตภัณฑ์ของเราได้เลยนะคะแต่ถ้าหากว่าท่านใดนะคะที่กำหนดระยะเวลาเช่นอาจจะเป็นร้านอาหารนะคะเราก็อาจจะมาเลือกว่าเวลามาตรฐานเสร็จแล้วเราก็มาขีดถูกติ๊กที่วงกลมตัวนี้นะคะมันจะมีตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยนะคะที่จะ กำหนดว่าวันจันทร์เราจะเปิดกี่โมงนะคะถึงเวลาปิดกี่โมงอาจจะเปิด8โมงถึง1ทุ่มหรือ5โมงเย็นนะคะเราก็สามารถที่จะเลือกได้เลยสามารถที่จะเลือกตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ได้เลยว่าแต่ละวันแต่ละวันเราเปิดปิดเวลาใดบ้างนะคะลูกค้าก็จะทราบรายละเอียดเกี่ยวกับเวลาเปิดของเรานะคะเสร็จแล้วเราก็ทำการบันทึกได้เลยนะคะ หลังจากที่เราเลือกบันทึกเรียบร้อยแล้วเราก็ดูหัวข้อต่อไปนะคะอัปเดตช่วงเวลานะคะถ้าหากว่าเพจของท่านใดนะคะที่เป็น บล็อกส่วนตัวหรือว่าเป็นเพจที่ไม่ได้แสวงหาผลกำไรนะคะเราอาจจะบอกว่าไม่เกี่ยวข้องนะคะเพราะว่าไม่มีราคาหรือถ้าหากว่าเป็นเพจขายสินค้านะคะเราก็จะมาดูที่ B B B ตัวเดียวนะคะก็คือสินค้าของเราราคาถูกมากนะคะถ้า B 2ตัวก็จะปานกลางนะคะ B 3ตัวก็จะแพงแล้วก็ B 4ตัวก็จะแพงมากมิฉะนั้นนะคะเราก็เลือกที่ B เดียวนะคะเพราะว่าราคาของเราอยู่ในหลักร้อยนั่นเองนะคะก็คือราคาไม่แพงนะคะเราก็ติ๊กที่ นะคะ B เดียวนะคะเสร็จแล้วเราก็ทำการบันทึกได้เลยนะคะเพียงแค่นี้นะคะเราก็จะมีเพจนะคะที่ตั้งค่าเรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานได้เรียบร้อยนะคะมีข้อมูลต่างๆรายละเอียดที่ลูกค้าสามารถที่จะติดต่อเรานะคะผ่าน inbox เพจร้านค้าของเราได้เลยนะคะเพียงเท่านี้ ก็ทำให้เรามีหน้าร้านที่ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายนะคะทำให้เรานะคะมีรายรับเพิ่มขึ้นไม่ต้องเสียค่าเช่าไม่ต้องมีค่าน้ำค่าไฟไม่ต้องมีค่าคนงานนะคะเพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ EP ต่อไปนะคะก็จะเป็นในเรื่องของการโพสต์ขายสินค้านะคะโปรดติดตามได้เลยใน EP 3 นะคะสำหรับ EP นี้ก็สร้างเพจเรียบร้อยพร้อมตั้งค่าแล้วก็ใช้งานได้เลยค่ะ ท่านใดนะคะที่ คิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะก็กดไลค์กดแชร์กด ติดตามให้กับครูมายได้เลยนะคะแล้วก็เราก็มาเจอกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้นะคะก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ